ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กขายทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามที่น้องๆเรียกร้องกันมาเลยนะครับพี่จะมาสอนนะครับสมัครนะครับ Free Fire Beta หรือว่า Free Fire Advanced โอ บี ที่ สามสิบสี่ นั่นเองนะครับตอนนี้อัปเดตมาในเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสอนแบบละเอียดเลยว่าสมัครยังไงลงทะเบียนยังไงนะครับที่จะมีโอกาสที่จะได้โค้ดที่จะได้รับเพชรแล้วก็พิเศษมากกว่านั้นนะครับผมพี่ก็จะมาสอนในส่วนรับนะครับผึกคิตตันอีกรอบนึงนะครับใครที่อยากได้เพิ่มนะครับใครอยากได้ผึกคิตตันเพิ่มอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับผมนะโอเคนะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่กันก่อนนะครับก็จะมีในส่วนร้านค้าความมืดนะครับนี่เลยนะครับผมสิทธิพิเศษของคุณคือลบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใครได้กี่เปอร์เซ็นต์อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับสำหรับสองชุดนี้พี่ก็มีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยนะครับก็จะเป็นชุด โอ วี พี ของผู้ชายนั่นเองนะครับนี่นะครับแล้วก็จะมีชุดเก่านะครับผมเป็นเซตบุรุษปริศนานั่นเองนะครับนี่มีแต่ชุดเท่ๆเลยนะครับใครที่อยากได้ก็ มาจัดกันเลยนะครับผมส่วนพี่จัดบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นบัตร อี โว แลกเปลี่ยนปืนแล้วก็ Diamond Royal นะครับแล้วก็บัตรสร้างห้องนั่นเองนะครับพี่จัดจนหมดจนครบแล้วเรียบร้อยนะครับส่วนอีกเรื่องนึงนะครับพี่ลืมบอกเลยสำหรับบัตร อี โว ตอนนี้ยังไม่หายบั๊กนะ มันจะหมดกิจกรรมอยู่แล้วนะครับประเด็นน่ะดูเอ่ออันนี้อันนี้อันปกตินะ แต่ว่าอันที่บั๊กคืออันนี้นี่นะครับผม มันหมดวันที่สามสิบนะครับเดือนหกนั่นเองนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวก็หมดแล้วเนี่ยโคตรไวเลยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ เป็นมาหลายอาทิตย์แล้วนะครับที่ยังยังไม่แก้บัตรตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่าโคตรสุดนะครับเนี่ยดูดินะครับมันขึ้นแต่อันที่ไม่บั๊กนะเนี่ยเห็นปะยี่สิบใบไหมแต่ว่าอันจับเวลามันต้องขึ้นข้างๆกันแต่ว่ามันไม่ขึ้นมันบั๊กอยู่นี่เองนะครับมาเดี๋ยวพี่ขอสุ่ม มีงบอยู่ยี่สิบใบนะไปขอจัดหน่อยละกันปั๊บโอ้โห เกลือเกิน มา มา สักอันเถอะปึ๊บโอ้โหเกลือมา เหลือสิบอันสุดท้ายสิบอันสุดท้ายเฮ้ย อะไรเกลือขนาดนั้น มา เฮ้ย เดี๋ยวนะโอ้ยได้มาอีกหนึ่งใบไป ปั๊บโอ้โหได้ลูกแก้วเฉยเลยโอเคไม่เป็นไรนะครับเห็นไหมมันยังบั๊กอยู่นะครับอีกสี่อันมันไม่มานะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราทางเกมแก้แล้วกันนะครับในส่วนนี้เนาะเดี๋ยวพี่ได้อะไรมาเมื่อกี้ได้ไม่ได้เหรียญโกเยอะเดี๋ยวพี่ขอไปอัพลิงก์ตัวละครดีกว่านะครับใครมีเหรียญเยอะเนี่ยพี่แนะนำเลยมาอัพลิงก์ตัวละครนะครับนี่ หนึ่งพันไป มันตันยะพันห้านะนะครับต่อวันนะครับที่เรา กดใช้เหรียญมามันตันแค่พันห้านะครับส่วนอันเล่นก็คือเล่นโหมดไหนก็ได้ยกเว้นโหมดสร้างห้องนั่นเองมันก็จะบวกลิงก์ตัวนี้มาเรื่อยๆจนครบพันห้านั่นเองนะครับเราสะสมให้ครบ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย แต้มนั่นเองเราก็จะได้รับตัวละครฟรีๆถาวรนั่นเองนะครับตอนนี้พี่ก็เหลือไม่กี่ตัวหรอกเหลืออยู่กี่ตัวเอ่ยเหลืออยู่หนึ่ง สอง สาม สี่เหลือสี่ตัวนะครับเดี๋ยวพี่เก็บให้หมดนั่นแหละนะครับแล้วก็สำหรับ โหมดนะครับโหมดซอมบี้นะครับจะอัปเดตเข้ามาวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับเห็นน้องๆหลายคนสงสัยกันอยู่งงกันอยู่พี่ก็ทำคลิปลงไปแล้วนะครับผมสำหรับโหมดซอมบี้เนี่ยเนี่ยแบนเนอร์ชัดเจนอยู่แล้วนะครับผมก็คือจะอัปเดตเข้ามาวันที่ ยี่สิบสามเอ้ยไม่ใช่ ยี่สิบสามเลย ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับผมซอมบี้บุกนั่นเองนะครับพร้อมกับนะครับมีไอเทมแจกฟรีด้วยนะพี่ส่งดาวไปถามเจมเมื่อวานนะครับใน stream เกมก็บอกว่ามีของฟรีอยู่แต่ว่า ของฟรีแบบมันมันไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะมันเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับของฟรีเนาะไม่รู้ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวต้องรอดูนะครับอาจจะเป็นตั๋วอาจจะเป็นกล่อง skin ปืนอะไรต่างๆพี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าต้องรออัปเดตอีกทีหนึ่งน่าจะ วันที่ยี่สิบแปดพี่เดานะยี่สิบแปดอ่ะเกมน่าจะมารีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับก่อนกิจกรรมจะมานั่นเองนะครับก็จะเป็นโหมดซอมบี้ใหม่นั่นเองนะครับรูปแบบใหม่เลยนะครับก็รอกันได้เลยนะครับสำหรับโหมดนี้นั่นเองนะครับส่วนเซิร์ฟอินโดจะอัปเดตเข้ามาวันพรุ่งนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่จะมารีวิวอีกรอบนึงนะครับอาจจะเหมือนกันนะครับอาจจะเหมือนกันสำหรับโหมดซอมบี้นี้นะเพราะว่าแบนเนอร์เนี่ยมันเหมือนกันเลยนะครับสำหรับโหมดซอมบี้ ด่านใหม่นั่นเองนะครับทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับนะครับวิธีการสมัคร Free Fire Advance ตอนนี้นะครับวันที่เปิดวันที่ปิดนะครับมีมาเป็นที่เรียบร้อยหลุดมาเป็นที่เรียบร้อยมาเดี๋ยวพี่พาเข้าไปดูนะครับขั้นแรกให้เราเข้าไปที่ Google ก่อนเลยเลยนะครับ Google แล้วก็พิมพ์ไปว่า Free Fire Advance ตามพี่เลยนะครับนี่เห็นไหมนะครับ Free Fire Advance นั่นเองนะครับพิมพ์ตามพี่ได้เลยนะครับใครใครสะกดไม่ถูกหรือว่าพิมพ์ภาษาไทยก็ได้นะครับ Free Fire Advance นะครับมันก็จะมีลิงก์นี้อยู่เห็นไหมเนี่ยนะครับ w w ff advance ff garena com นั่นเองนะครับเว็บจริงก็จะเป็นแบบนี้ก็จะมีโลโก้ Garena ข้างหน้าหมายแดงๆตรงนี้เรากดเข้าไปหนึ่งทีครับผมปั๊บ จากนั้นรอสักครู่นะครับนี่มันจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผมการลงทะเบียนเซิร์ฟเวอร์นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ล่วงหน้านั่นเองนะครับก็จะมีให้เข้าสู่ระบบแบบ Facebook แบบ Google นะครับผมอ่านะครับแล้วก็มันจะมีวันที่บอกข้างล่างนะดูนี่นะครับผมเส้นเวลาหรือเวลาเปิดเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับเวลาเปิดเซิร์ฟเวอร์ก็คือวันที่ สิบสอง เดือนพฤษภาคมย้ำว่าวันที่ สิบสอง เดือนพฤษภาคมนะครับก็คือจะเป็นช่วงการแข่งขัน Free Fire World Series นั่นเองนะครับการแข่งขัน Free Fire World Series เนี่ยจัดขึ้นวันที่ สิบสี่ ป่ะถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับรอบ Play-in เนาะนะครับน่าจะรอบ Play-in นะครับส่วน รอบ Final วันที่เท่าไหร่พี่ก็จำไม่ได้อ่ะไม่เป็นไรนะครับแล้วก็จะปิดนะครับให้ทดลองเล่นวันที่เท่าไหร่เอ่ยวันที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับตามนี้เลยนะครับ Free Fire Advance นั่นเองนะครับนี่นะครับผมอ่าแล้วก็จะมีเพชรแจกด้วยนะครับสำหรับภารกิจนะครับผมภารกิจอ่ารับเพชรฟรีในส่วนในส่วน Free Fire Advance เองนะครับให้พี่แนะนำนะครับให้สมัครตามที่พี่บอกรอบก่อนหน้านี้นะครับให้เอา ยังไงให้เอา Gmail Serve นะครับ เซิร์ฟอะไรอะเซิร์ฟอินโดเซิร์ฟบราซิลนะครับล็อกอินเข้าไปนะครับส่วนล็อกอินหน้าแรกก็คือล็อกอิน Facebook ล็อกอิน Gmail ของเราเข้าไปเลยนะครับผมแล้วก็ มันใส่ตรงนี้ครับผมนี่พี่มีภาพมาให้ดูนะครับพอล็อกอินเข้าไปแล้วมันจะให้กรอกข้อมูลนะครับ full name ก็คือเป็นชื่อเราชื่ออะไรก็ได้นะครับผมแล้วก็ใส่นะครับอีเมลตัวนี้แหละสำคัญเลยนะครับอีเมลเนี่ยพี่แนะนำให้เอา Gmail ไปไปยังไงไปเชื่อมกับเซิร์ฟบราซิลเซิร์ฟอินโดก่อนนะครับแล้วก็เอามากรอกตรงนี้นะครับพอเราเข้าเชื่อมเซิร์ฟเสร็จนะครับให้เรามากรอกตรงนี้เลยแล้วก็ใส่เบอร์นะครับผม ใส่เบอร์โทรของเราเข้าไปนะครับแล้วก็กด Join Now ข้างล่างเห็นไหมนี่สีฟ้าตรงนี้ก็คือ สมัครตอนนี้เลยนะครับก็คือเรากดสมัครปั๊บมันก็จะได้เลยนะครับแล้วก็รอโค้ดมานั่นเองนะครับมันจะขึ้นโค้ดให้นะครับถ้าเราได้โค้ดเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ข้างหน้าเลยนะครับเราก็เอามาใส่เวลา เข้า Free Fire Advance นั่นเองนะมันก็จะมีให้ดาวน์โหลดตัวเกม เอ พี เค ด้วยนะครับเราโหลดเข้ามาปั๊บล็อกอินเข้าไปแล้วก็ใส่โค้ดที่เราได้มานั่นเองง่ายๆเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนผึกคิตันกันดีกว่าว่ารับยังไงนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับก็จะเป็นกิจกรรมนี้เลยนะครับผม Realme X กับ Free Fire นั่นเองก็จะเป็นโทรศัพท์นะครับผมใหม่ล่าสุดเลยนะครับ Realme เก้า Pro บวกกับ Free Fire Limited Edition นั่นเองนะครับใครที่อยากได้นะครับก็คือราคาเพียงนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย อ่า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับผมแปดบวกหนึ่งร้อยยี่เอ้ยแปดบวกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกนั่นเองนะครับผมในราคา หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับผมก็คือจะแถมเข้ามาก็จะเป็นการ์ดตัวนี้การ์ดผึกคิตตันนั่นเองก็จะมีโค้ดให้เราใส่นั่นเองนะครับเราจะได้ผึกคิตตันฟรีๆพร้อมกับสติกเกอร์แล้วก็อะไรอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ที่หลักก็คือจะมีในส่วนการ์ดผึกคิตตันฟรีๆด้วยนะที่แถมมาด้วยนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการรับผึกคิตตันรอบสองนั่นเองนะครับสำหรับรอบแรกก็หมดกิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับกิจกรรมวันสงกรานต์นั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ